มาชมบรรยากาศที่พาน้องไข่ผำไปออกบูธที่ตลาดนัดสีเขียวกันค่ะ เช่นเคยค่ะสวนโอแกนีก็มีทั้งผำสดผำอบแห้งวินวูฟเฟีย by โอแกนีและผำแปรรูปมาเสิร์ฟให้ถึงที่ค่ะ เซตนี้เป็นผำสดค่ะ ก็จะมี100 กรัม 200 กรัม 300 กรัม และก็ 500 กรัมค่ะ ส่วนผำแปรรูปนัดนี้ก็จะมีมันบดท็อปผำและก็เปิดตัวเมนูใหม่ สลัดผักผำ Superfood ค่ะ นี่ไงสลัดผักผำแบบถ้วย แล้วก็ตามมาด้วยมันบดท็อปผำเป็นเมนูขายดีของเราเลยนะคะ และนี่เป็นสลัดผักผำ Superfood แบบกล่องใหญ่ ด้านล่างอัดแน่นไปด้วยไข่ผำและผักอื่นๆ โดนใจสายรักสุขภาพแบบจุกๆเลยจ้า แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สวนโอแกนีภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือผำผงอบแห้งวินวูฟเฟียค่ะ จะนำไปโรยข้าวปรุงอาหารใส่ไอศกรีมทำเค้กคุกกี้ สมูทตี้ หรือจะนำไปชง เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนมัทฉะเลยนะ ที่คอมัทฉะทั้งหลายต้องหันมามอง เอาละจัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวขายค่ะ บ๊ายบาย